ทำข้าวให้น้องหมากินนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีอ่าอันนี้เป็นเนื้อไก่ก็จะเป็นเนื้อไก่กับเนื้อหมูต้มกับแครอทนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวหุงสุกหนึ่งหม้อนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น น้ำซุปไก่นะคะ ที่เราได้จากการต้มที่เหลือเมื่อกี้นะคะ แล้วตัวอาหารเสริมก็จะมี คริลล์ ออย นะคะ อ่า บริเวอร์ยีสต์ นะคะ แฟกนะคะอ่าตัว DHA นะคะ ที่เป็น Perfect Pen นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผงชีสนะคะ ก็จะเห็นว่ามิ้งใส่กระปุกแยกไว้ก็คือจะแบ่งใช้กันนะนะคะ หลังจากนั้นที่ทำง่ายๆเลยก็คือ เอาข้าวมาทำให้เย็นก่อน แล้วก็ใส่พวกนี้ลงไปเลย โดย เราก็เนื้อไก่เราก็ฉีก ฉีกลงไปนะคะ ทุกอย่างก็คือต้องให้เย็นก่อน นะคะ เพราะว่ามันจะร้อนมาก อันนี้ทำง่ายไม่ยากนะคะ ก็เดี๋ยวขอฉีกเนื้อไก่ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ แล้วต่อไปจะทำไงต่อเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ที่เราฉีกเนื้อไก่แล้วนะคะ เราก็คลุกข้าวให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่ ตัวอื่นๆลงไป เช่นตรงนี้เรามีน้ำซุปนะคะ แล้วก็ตักน้ำซุปใส่ น้ำซุปที่เหลือก็สามารถที่จะแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาไว้ผสมกับอาหารได้นะคะ ก็ตักน้ำซุปใส่ลงไป โดยเนื้อไก่ที่ต้มเนี่ยจะไม่มีการผสมอย่างอื่นอะไรลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ลงไปด้วยกัน พยายาม มือล้างแล้วนะจ๊ะ โดยใส่เมล็ดแฟกลงไปเลย แล้วก็กะเอานะคะ ใส่บริเวอร์ยีสต์มิ้งจะใช้เป็นครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าในกรณีที่หมาหลายตัวใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็พยายาม <coughs> ผสมให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่ตัวผง DHA ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟแล้วเราก็ราดคริลล์ ออยด้านบนเพื่อที่จะเป็นการแบบให้ทั่วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟแล้วค่ะ จากที่เราตักข้าวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็ใส่คริลล์ ออย หนึ่งหยดนะคะ ลงไปหนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มความน่ากินนะคะ โดยการโรยโปรตีนนมแพะนะคะ ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับอาหารนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้เราใส่สาหร่ายเคลแล้วนะคะ มื้อเย็นเราอาจจะเสริมนิดหน่อยก็ได้ แค่นี้เพื่อความน่ากินเฉยๆ เสร็จแล้วค่ะเมนูเย็นนี้ของเด็กๆที่บ้านมิ้งนะคะ ก็จะพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงขอ ให้เด็กได้ทานอาหารก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟอาหารพร้อมกันนะคะ ทุกคนเก่งมากเลยลูก